คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาใช้ SCADA จากนอกโรงงานกันนะครับ SCADA เราติดตั้งไว้ในโรงงาน แต่ในสภาวะแบบนี้ทั้งน้ำมันแพงทั้งโควิด เราอาจจะต้องการทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ เราก็อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วต่อผ่านเว็บเข้าไปใช้ SCADA ในโรงงานของเรานะครับ เราสามารถ Control เราสามารถที่จะอ่านค่าอะไรได้ ถ้าเรามี license Client แต่ถ้าเราไม่มี license Client ปกติก็จะมี เว็บ dashboard ให้เราดูค่าข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น alarm ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์หรือค่าข้อมูลการ status การทำงานของเครื่องจักรต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้อง forward port ของเราเตอร์ตัวหลักที่โรงงานซะก่อนนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี้ยผมใช้เราเตอร์ของ Tree Broadband นะครับ ผมก็ต้องล็อกอินเข้าไป หลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเราเตอร์หลักของโรงงานเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาที่ในส่วนของ DMZ หรือ forward rule เนี่ยนะครับ มันจะมีหัวข้อ DMZ configuration หรือหัวข้อที่เกี่ยวข้องกันใกล้เคียงกันเนี่ยใกล้เคียงกับชื่อเนี่ยนะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นให้เราสร้างตัว DMZ ขึ้นมาใหม่โดยคลิก new นะครับ แล้วก็ enable DMZ ก่อนที่จะ enable นะครับ เราก็ต้องเลือก WAN ก็คือ wireless นะครับ ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ enable เมื่อ enable DMZ แล้วเลือกตรงนี้นะครับ เลือกว่า host name ที่เราจะชี้ไปเนี่ยอยู่ที่ IP อะไร หรือถ้าเป็นของ 3BB เนี่ยเขาก็สามารถเลือกได้จากชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ติดต่ออยู่กับตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ มีอยู่2 option ก็คือเรากรอกเองว่าเราจะ forward port ทั้งหมดเนี่ยไปที่ SCADA เครื่องไหนนะครับ หรือเราจะเลือกจาก drop down ที่3 broadband เนี่ยเขา detect ว่ามีเครื่องไหนติดต่ออยู่กับตัวเราเตอร์ตัวนี้บ้างนะครับ อันนี้ของ 3 broadband นะครับ วิธีที่ 1 นะครับ จากนั้นก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ อันนี้วิธีที่ 1 ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือ port mapping อันนี้จะเป็นคนละส่วนกัน DMZ เนี่ยจะเป็นการ forward port ทั้งหมดนะครับ แต่ตัว port mapping เนี่ยเราสามารถ forward เฉพาะบางพอร์ต เช่น ถ้าเราต้องการ forward port 80 เท่านั้นนะครับ เราก็เลือก new นะครับ สร้างพอร์ตใหม่ขึ้นมา สร้าง connection ใหม่ขึ้นมา จากนั้น mapping name ตั้งชื่อ เช่นเป็นเว็บ นะครับ แล้วก็เลือก WAN ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งมันจะเป็น default อยู่แล้ว ทีนี้ internal host เราก็เลือกเลยจาก drop down ว่าเราจะ forward ไปที่เครื่องไหนที่ติดต่ออยู่กับตัวเราเตอร์หลักตัวนี้ หรือเราจะพิมพ์ IP address เข้าไปก็ได้ อย่างเช่นถ้าผมเลือกจาก drop down เขาจะใส่ IP ให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้ จากนั้นคลิก add คลิก add นะครับ เพื่อ add port เข้ามา เราจะ forward port อะไรนะ port ของเราก็จะเป็น TCP นะครับ external port สมมติเราใช้ 80 แล้วก็พิมพ์ 80 เข้าไปทั้ง 2 ช่องนะครับผม อันนี้ก็คือพอร์ตเริ่มต้น อันนี้ก็คือพอร์ตสิ้นสุดที่เราจะใช้งาน เช่นเดียวกัน internal port ก็คือฝั่งข้างในโรงงานที่ฝั่งตัว SCADA Server ของเรานั่นเองนะครับ เราใช้พอร์ตอะไร เราใช้งานเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เราก็ใช้พอร์ต 80 แล้วแต่นะครับ เราจะใช้พอร์ตอื่นก็ได้ แต่ว่าตัว ISP ก็คือผู้บริการอินเทอร์เน็ตจะต้องเปิดพอร์ตนั้นให้เรา อันนี้เรา test ที่พอร์ต 80 ก่อน แค่นี้นะครับ จากนั้นก็คลิก apply อันนี้เขาบอกว่ามันมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือผมสร้างไว้อยู่แล้วนะครับ มันซ้ำกับตัวเดิม ตัวเดิมที่มีอยู่คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยมีอยู่แล้ว จากนั้นเมื่อหลังจากคลิก apply เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้น ทีนี้เราจะทดสอบว่าเราจะเข้ามาจากที่บ้านของเรามาที่โรงงานนี้ได้ไหมนะ แล้วก็เปิดเว็บขึ้นมาทดสอบก่อนที่เครื่อง SCADA ของเรานะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ฝั่งที่บ้านนะครับ นี่ยังเป็นฝั่งเครื่อง SCADA อยู่ ไปที่เครื่อง SCADA นะครับ ถ้าเราอยากจะเช็คว่าตอนนี้ IP ที่คนทั่วโลกนะมองเห็นเนี่ยมันเป็น IP อะไร จริงๆแล้วเราเปิดดูที่เราเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่สะดวกนะครับ เราพิมพ์คำว่า what is my ip com ก็ได้นะครับ what is my IP นี่นะครับ แค่นี้นะครับ what is my ip com จากนั้นก็คลิกเข้าไป เขาจะเช็คสักครู่หนึ่งนะครับ my public IP is รอสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นเขาก็จะโชว์ว่าตอนนี้ IP ของเรา IP อะไรนะครับ อันนี้คือ IP ของเราเตอร์นะครับ จากนั้นเราเตอร์ก็จะ forward ชี้ไปยังเครื่อง SCADA ที่เราทำไว้เมื่อกี้เนี่ยตรงนี้นะครับ ชี้ไปที่เครื่องนี้ เพราะนั้นจากที่บ้านมาเราเข้าตรง IP นี้ เปิดเว็บเข้ามาแล้วก็พิมพ์ IP นี้เข้าไป มันก็จะชี้ไปยังตัวเราเตอร์ ตัวเราเตอร์ก็จะชี้ต่อไปที่เครื่อง IP นี้ที่อยู่ในโรงงานนั่นเองนะครับ ผ่านพอร์ต 80 ถ้าเราเรียกเว็บนะครับลองยกตัวอย่างลองทดสอบซิ 171 นี่นะครับ เข้าไปปึ๊บนี่ครับก็จะเจอเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรา อันนี้ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 เราก็สร้างสมมติเรายังไม่มีงานกราฟิก เราอาจจะอยากทดสอบก็เลือกไฟล์ New Setting ใน GraphWorX แล้วเลือกเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคออกมา ทีนี้ในเว็บเบราว์เซอร์ของเรา เราจะวางอะไรลงไปเนี่ย ก็ออกแบบได้เต็มที่เลย เช่นผมใช้ 3D View นะครับ แล้วก็เอาพวก Boiler Chiller อะไรมาวางลงไป ผมเลือก Boiler ตัวนี้ วางลงไปนะครับ แล้วก็ ปรับให้ได้ขนาดได้มุมที่ต้องการ จากนั้นก็ทำการเซฟนะครับผม ดับเบิลคลิกออกมาก่อน แล้วก็เซฟไปไว้ที่ไหน เซฟไปไว้ใน Drive C ICONICS Drive C Program Files นะครับ ขออภัยครับ Program Files ICONICS GENESIS 64 เว็บไซต์ แล้วก็ AnyGlass นะครับ เราไม่เซฟไว้ที่นี่ได้ไหม ได้นะครับ ก็จะเป็น ตอนถัดๆไปนะครับ ในตัวอย่างนี้เอาง่ายๆก่อน เพราะว่า Web Directory มันจะอยู่ที่โฟลเดอร์นี้เท่านั้น ถ้าเราอยากจะใช้โฟลเดอร์อื่น มันจะมีวิธีการ config อยู่นะครับว่าให้ใช้โฟลเดอร์ข้างนอก Web Directory นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมตั้งชื่อเป็น my page นะครับ .gdfx นะครับ gdfx นะครับ จากนั้นก็ save เอาละทีนี้เราลองทดสอบซิ ไปที่ AnyGlass นะครับ AnyGlass คือชื่อเว็บ Directory ของเราที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ เราเซฟไว้ที่ไหน ไฟล์ เราเซฟไว้ที่ AnyGlass ตรงนี้นะครับ แล้วก็ my page เพราะนั้นก็เข้าไปที่ AnyGlass นะครับ แล้วก็ my page gdfx ผมต้องปิดตรงนี้ก่อน ก็จะมีการ redirect ไปนะครับ คือตัว เราเตอร์เนี่ยจะชี้ไปยังเครื่อง SCADA Server ของเรา แล้วก็เอาเพจนั้นนะมาให้เราดูเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็น 3D แบบง่ายๆ จาก SCADA ที่เราออกแบบมานะครับ ผมลองเข้าหน้าอื่นดูบ้าง หน้านี้ 3d.gdfx โอเค นี่เป็นหน้าที่เคยทำไว้ก่อนแล้วนะครับ โอเค เราก็สามารถที่จะใส่ alarm ใส่เทรนด์ใส่พารามิเตอร์ ใส่เมนูอะไรต่างๆ เพื่อเปลี่ยนไปหน้าอื่น เท่านี้แหละครับ เราก็จะสามารถมอนิเตอร์ จากที่ไหนก็ได้มาที่โรงงานของเรานะครับ จากข้างนอกโรงงานเนี่ยนะครับ แล้วนอกจาก AnyGlass เนี่ยก็มี อะไรอื่นอีกไหม ก็มีเว็บ Dashboard นะครับ ก็คือ KPI Works นะครับ IP และ /KPI Works เลยนะครับ ก็จะเป็นการเปิดมาที่เพจ KPI Work นะฮะ เราก็สามารถออกแบบได้เองเลยว่าเราจะเอากราฟอะไรมาวางตรงไหนนะครับ แล้วก็เซฟไว้ จากนั้นก็เลือกใช้ นะครับเพจ ที่เราสร้างไว้ นะครับ อันนี้ก็จะช่วยประหยัดต้นทุน ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าน้ำมันแพง เรื่องของโควิดนะครับ ก็จะทำให้สามารถเพิ่มศักยภาพการผลิตการบริหารจัดการของโรงงานของเราได้ โดยที่ เราไม่ต้องกังวล เรื่องว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะทำงานได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับผม